สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆนะครับทุกท่านเลยนะครับคลิปนี้ก็พบกันนะครับกับแนวทาง ตอนเช้าๆก็จะเป็นแนวทางหุ้นนิเคอิเช้าบ่ายปกตินะครับวันที่ 29 นะครับตุลาคม 2568 นะครับ แนวทางเมื่อวานก็ถือว่าปังๆนะครับพี่ๆเนาะ ในรอบบ่ายนี้ทั้งรูดทั้งเจาะนะครับเช้าให้ 6 กับ 8 นะครับผลที่ออก 996 กับ 3 36เนาะ996 กับ 36 8 ไม่มาท่านใดเอา 6 ไปวิ่งไปรูดเนี่ยเด้งบนเด้งล่างของเราเข้าตัวเจาะ 63 นะครับ ส่วนในรอบบ่ายให้ 4 กับ 7 ผลที่ออก 91814 ใครรูดที่ 4 เข้าไปที่ 4114 เน้นๆนะครับ ก็ท่านใดมีโชคก็ยินดีด้วยนะครับสำหรับหุ้นนิเคอิ ส่วนแนวทางในวันที่ 29 นะครับผมเดี๋ยวเรามารับชมกันนะครับ ก็วันนี้ก็ขอให้ปังๆทุกท่านนะครับพี่ๆ ในรอบเช้านะครับผมให้ไปที่เลข 0 กับเลข 3 สายรูดนะครับให้ไปที่เลข 3 32 35 37 02 05 07 3ตัวนะครับ0 3 7ส่วน แนวทางในรอบบ่ายนะครับ แนวทางในรอบบ่ายผมให้ไปที่เลข 9 กับเลข 1 สายรูดให้ไปที่ เลข 9 นะครับ92 94 96 12 14 16 3ตัวนะครับพี่ๆ192 92 96 กับ 12 นะครับผม แนวทางนะครับหุ้นนิเคอิเช้าบ่ายปกติวันที่ 29 เนาะก็ตามนี้เลยนะครับพี่ๆก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับกับแนวทางที่แอดวางให้นะครับคลิปนี้สวัสดีครับ